ใส่ไผนี่ลักเอาซะบ่ แม่ อันนี้พรานอะไร พรานเทอร์โบ ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมที่เขาว่าไอ้ 10 ล้านวิวใช่ไหม ไม่ใช่ สาวๆเรียกพี่เทอร์โบ พี่เทอร์โบ ไม่รู้จักเลย เดินเข้าเซเว่นใช่เนอะ
ได้กล้องไหม ได้ภาพไหม
อันพี่น้องครับ อันพรานสองคนยังตกลงเรื่องผลประโยชน์กันไม่ได้เลยนะครับ คนหนึ่งบอกว่าถ้าผึ้งหลวงเป็นของผม ถ้าผึ้งมิ้มคุณเอาไปนะครับ แต่อีกคนหนึ่งบอกว่าผึ้ง ครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ มิตรสหายชาวเหล็กใน พี่น้องป้องปาย อันชาวแฟนเพลง โอ้ย จักจะว่าจังใดล่ะพี่น้องเอ้ย นะครับ มาพ้อผึ้งไว้นะครับ ก็เลยมาจอดรถใจเย็นว่าสิมาย่างถ่ายรูปดีๆนะครับ เสียงอีหยังมากบกาบกบกาบมาจากข้างในป่า โอ้ ผู้ใดเนาะ หรือว่าเสียงอันหมูป่า บัดใดเป็นคนนะครับ มาพ้อผึ้งฮังเดียวกัน เกือบตีกันตายพี่น้องเนี่ยนะครับ ผลประโยชน์บ่ลงโต <laughs> นะครับ ฝากพี่ฝากน้องด้วยครับ เด้อ เป็นกำลังใจนะครับ พรานชลาหน้าตาดีนะครับ หน้าตาสุดยอด หน้าตากว่าหมู่ หล่อทุกคลิปนะครับ นู่นต้นสะเดาต่ำๆนะครับ ติดดินแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้หาแต่ผึ้งติดดินนะครับ มันบ่ต้องขึ้นยากครับ ไปครับ จังใดกับพ้อกันสองคนกับแบ่งกันนะครับ มาพ้อคนละเทื่อ จังใดล่ะมันต้องแบ่งครับผม โอเค ไปพี่น้อง นี่แหละครับ หุ้นส่วน หุ้นส่วนทางธุรกิจ ผึ้งก็จังว่าอยู่ดีแท้ นี่นะครับ ปอฟางสีแดงด้วยนะครับ ถูกแพงแดงไว้ก่อน นี่พี่น้อง ครับ น่าจะเป็นผึ้งใหม่อยู่ครับพี่น้อง ครับ บักโบโบ เว้ย นี่ครับ บักโบโบ พี่น้อง น่าสิอักลากอยู่ดอกครับ แนมหาบ่อนเหน็บกล้องก่อน จุดคบไปแต่บ้านครับ กลัวเนาะ ใครไม่กลัวผมกลัว
กลัวจะอยากได้
อันนี้มันต่ำซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ย คันว่าเป็นสูงๆนี่ ที่มาเฮ็ดอีเจาะอีแจ๊ะได้ติ มันต้องเผื่อขึ้นเผื่อลงนะครับ คบติดแล้วปลอดภัยพี่น้อง คันคบบ่ติดนี่คือคบบ่ได้ ขึ้นคอนปุ๊บตอดปั๊บเลยเนี่ย จะว่าเด้อ ไป พี่ๆน้องๆครับ ไป กระเดียวปุ๊บตอดปั๊บนี่ เดี๋ยวให้คบติดๆจักหน่อย คนๆจักหน่อยเถอะ เห็นว่าก็ได้ อย่าเก่งหลาย คบไม่ได้ เห็นไหมเราบอกแล้ว <laughs> เวลาจะเอาจริงไม่ติดอะ จุดไม่ติดหรอกเด้ แต่เวลานั้นไหม้มือ คบติดๆจักหน่อยก่อนพี่น้อง เดี๋ยวใจเย็นครับ อย่าว่าลีลาเด้ครับเด้อ มันก็ต้องมีแน่ครับพี่น้อง เกาะซ้ายเกาะขวาก็ดูดีๆเด้อพี่น้องเด้อ กิ่งหักกิ่งเปาะ โอ้ย โอ้ โอ้ ขาวอากลากพี่น้องเอ้ย มันบ่ดูก็จะไปลูบนั่นหลายครับ นี่ก็ได้ นี่ครับ อ๋อ ขี้ม่วน ว่าคักๆ เออ งามขนาดพี่น้อง ขออนุญาตเก็บงานนิดนึงนะครับ ต้องลีลาเอางานจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเถาะครับ อากลากพี่น้องเอ้ย ขาวอากลาก น้ำสุดยอดครับ ผึ้งบ่ดุมันเฮ็ดแบบใดก็ได้ครับพี่น้อง ครับ ถ้าผึ้งดุจะมาเฮ็ดแบบนี้ เจ็บ งามแท้ๆ พี่น้อง เขา จับดีเด้อ เขา มา ปล่อยครับ ขี้ม้วน ขี้ม้วน ม้วนครับ แกะแม่มันออกให้หมดครับ อย่าให้มันตกหลาย โอ้ มีตกขาว มีตก มีตก เอามีดให้ดิ ใต้ต้น เออ นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ นั่นแหละ ก้มลงไป โอ้ มีตกพี่น้อง
จ้ะ
โอ้ย เกลี้ยงๆ สักหน่อยพี่น้องเอ้ย อย่าให้แม่มันตกหลาย เขาเรียกว่าเซฟแม่ผึ้ง ปาดซ้ายปาดขวาตกปุ๊บ
<laughs> ส่วนใหญ่เป็นงั้นแหละ
ไป ไป มาตก ไป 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 มาตก ไป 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 มาตก ไม่ให้ตกยังอยากตกเลยนะ แม่มันตกมันชอบ เยี่ยมน้อง สวยพี่น้อง งามองตองพี่น้องเอง งามขนาด เยี่ยมครับ สุดยอด เยี่ยมอีกทีหนึ่ง อีกรอบหนึ่งพอแล้วอย่าลีลาหลาย โอเคครับพี่น้องเรียบร้อยโอ้รังงามแท้ครับ รังสุดยอดสวย นะครับ3 โลได้มั้ง ไม่เนาะต้องมีเซลฟงเซลฟี่เนาะ ทำไหนทำมือให้ดูดิ
โอ้รถนี่ โอ้น้อยๆนึง
มือหนึ่งทำมือดิ
รังน้อยๆจะไปทำมือทำไมดอก รังมันไม่ใหญ่
ถ้าน้ำ 3โลลัง2
แต่ก็ต่อยมึงได้อะ
โลนี่ขายเลยไหม เนาะ
ไม่ถึง
นี่กะว่าจะได้ลังขาวไหมนี่
อ่อนไอ้เขา
แดง กะอย่างเดียวคือแดง
นี่ถ้าขาวขาวขายเลย
ขาวก็อยู่นี่
ขาวขาวแบ่งคนละ
ขาวรูปปากเลยใช่ไหม
ขาวหวานเที่ยวเลย เอาเร็วจุดเถอะ
ค่าไฟแช็ก200เด้อ
โอ้ตาย นะครับดีครับ ข้างกี่ยัง
ในพานลืมไปเช็คครับได้แล้วค่าไฟแช็ก
ไม่เถียงกันก็คิดน่ะ
200
ไม่ได้เถียงกันก็คิดน่ะ
เข้าไปใกล้ๆเขาจุดกันดอกน้อยเข้าไปอีก
โอ้จุดที่นี่แหละมันนุ่มหมุนไป ไม่เป็นเลยหรอก อ๋อ
โอ้พากันมาเบิดตำบลเลยครับหมดหมู่บ้านเลยครับนี่ ผึ่งหังโอ้ยหังบักใหญ่เลยครับแต่ว่าบ้านผมเอิ้นมิม
หินหน่อย
<laughs> รังมันหน่อยๆไม่มีกล้องพร้อมเนาะ
นี่กล้อง
นี่นะครับวิทยุยูทูบเบอร์ได้นี่นะครับหรือว่า creator นะครับ นี่ผู้มาให้กำลังใจเอาเท่าไหร่200
ไม่เอามันกันดอก ไม่เอาก็มันดอก
นะครับ
เชิงเขายาก
มาให้เขาโชว์
โอ้ครับไป ดูพันใหญ่เขานะครับ ผลประโยชน์ยังไม่ลงตัวเลย
ยังไงโอ้ย
โอ้ เขาไปอีกเลย
มันไม่เข้าไปเลยกัน
มันไม่
ไหนดูไหนดู
ตลกกูจะถ่ายอยู่
โอ้ ไอทิศไปทางนู้น
โอ้
โอ้ขาวอ่ะ
โอ้ไหนเว้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ่ายรังผึ้งก่อนอย่าเพิ่งร้อน
โอ้รู้แล้ว
โอ้ย
โอ้ยถอดนี่หนึ่ง
โอ้โห โอ้ยอยู่บ้านเขาเอิ้นมิมดอกซ้ำนี่ครับพี่น้องเขาเอิ้นผึ้งหรอกครับผม
โอ้ยตายคือเราทางนู้นนี่ง่ายกว่าเลย
นั่นก็ยืนตรงนั้นแหละ โอ้น้ำเต็มเปี้ยเลยครับนั่น นะครับ ข
ล้างได้อยู่หน่อยนึง
วดยาแก้ไอลังได้อยู่นาย นี่เดี๋ยวนี่นะครับ
แล้วแฟนจะเข้าไปถ่ายคลิป
น้ำเปี้ย ถ่ายคลิปอีกกู สุดยอดฝีมือด้วยนี่ เดี๋ยวดูเขาปาดนะครับแม่เขาชำนาญมากครับ โอ้น้ำงาม
กูจะหาทางออกก่อน
เห็นไหมนี่ นะครับ
ดูแลครบแล้วเด้อ
ผมก็ นี่ต้องยืนใช่ไหมยืนมันถึงจะเท่ใช่ไหม
ไหน น่าจะได้ตอนลัง
อันนี้ช่องไหนครับนี่ช่องไหน ช่องกิจ Channel ใช่ไหม อันนั้นล่ะอันนั้นช่องไหนเนี่ย
ครับ
ช่องพันกันเห็นหมานเห็ดเมานะครับแต่เลิกทำไปแล้ว เพราะว่าโทรศัพท์ห้าง ไหนขี้มวน
เหมือนไม่ค่อยดีด้วย น้ำก็ใหญ่
น้ำใหญ่ไหม
ก็ใหญ่อยู่หน่อยนึงไม่
จะปลดออกจาก
ใหญ่มาก
ไหนไอ้ทำท่าดิเดี๋ยวอย่าเพิ่งทำท่าให้ฉัน
คอให้ยัง โอ้ข้างนี้ก็ปาดไปเกลี้ยง
โอ้ไหนดูน้ำหวานดิ
โอ้ไหล ข้างนี้ก็ปาดไปหมด
น้ำหวานลองชิมที่หวานไหมนาย
เสียหน้ากากไว้ตรงนี้เลย
นะครับ
ล้างไหมตา
หวานนะ
เอาพัดไว้พัดไว้เอาละวะ
ล้างไหม
เอารสนะเอาไปปิ้งก็ได้ขายให้พันมงก็ได้
เอาพี่จับลัง
นี่ ฟัดแม่มันออกจริงๆไง
ไปลุยออก
ออกไอ้ครับ
ออกแล้ว
เอาเกสรมาเถอะ
พี่สอนไม่ต้องเอาดอกไว้นี่แหละ
เอามาดูด
พี่สอนไว้นี่แหละไป
เอามาเถอะกูจะกิน
เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเอาแล้วกู
เรียบร้อยเนาะ
ดูนะโดด
มันตรวจน้ำเด็
เอาแล้ว
เอ้ยแค่นี้ก็ยาน โอ้ยเนาะ ตามเด็กน้อยมาหาเบิ้งผึ่งพี่น้องเลย นะครับมุด เอ้ยแต่พ่อแม่มันหลายแม่ตรงสี่แยก ห่วย หัวหน้าเดี๋ยว <laughs> มันก็จะไปเลยเนาะ <laughs> อันนี้แสดงว่าตกลงผมประโยชน์เรียบร้อยเลยเนาะ
เฮ้ยเป็นไง
ครับพี่ครับน้องครับก็เรียบร้อยนะครับตามเด็กน้อยมาเบิ่งผึ่งนะครับ พันกันหมานเห็ดเมากับพันกิจนะฮะ หรือว่ากิจหมีแพนด้า
นี่มาตอนนี้ไหมวะ
อุ้ยหวาน
หวานไหม
พี่สอนเป็นไง
ขายได้ไหมครับแบบนี้
ไม่ได้
นะครับมันอยู่ที่คนซื้อเนาะถ้าคนซื้อก็ซื้อก็ขายได้เนาะ ครับ
ตามไหม
โอ้นุ่นประมูลเลย เอาประมูลเลยประมูลไป เท่าไรก็เอา ประมูลอยากขายอยากขาย เอา คนซื้อซื้อเท่าไรขายหมด
มันทำประมาณนี้ มันน่าจะตอนเนาะ
ตอนทำไมแค่นี้ อ่ะ
ตอนนั้นน่ะมันตัว
กำลังต่อรังเดิน
จะประมาณ750ก็
โอ้ย100ก็เอาเถอะ